ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງອ້ນຊິພາໄປໃສນີ້?
ຕາດສອງຊູ້.
ໄປທ່ຽວອີກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປຕາດສອງຊູ້
ເລີຍ. ອັນນີ້ແຫຼະທາງຂຶ້ນຫົວພູເມືອງນາກາຍ. ນ້ຳເທີນກໍໄຫຼໄປນີ້ແຫຼະ.
ໄປທ່ຽວຕາດສອງຊູ້ນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເບິ່ງຕາດນີ້ມີຄວາມໝາຍວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຟັງເອົາເດີ ຕາດສອງຊູ້ວ່າຊັ້ນ ເປັນຊູ້ກັນ.
ຄົນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ນ້ອງອ້ນຕ້ອງອະທິບາຍ.
ສູ້ໆ.
ອໍ ສູ້ໆບໍ່ລູກ? ຕາດສອງຊູ້ນີ້ຕ້ອງສູ້ໆເດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່ລູກ?
ເວົ້າງາມທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດມາເມືອງມະຫາໄຊກໍມາແວະຫາອ້ນນ້ອຍເດີ ອ້ນນ້ອຍຊິເປັນໄກນຳທ່ຽວ.
ໂຕຄວາຍພີ່ນ້ອງ ງາມບໍ່ທຳມະຊາດ. ເຮົາຈະໄປຕາດສອງຊູ້ກັນ. ທາງຂຶ້ນບໍ່ອ້ນ ເຮົາໄປທາງນັ້ນ.
ທາງຂຶ້ນຫົວພູ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຫົວພູເດີພີ່ນ້ອງ ເຮົາ
ໄປຕາດສອງຊູ້ກັນຈ້າ.
ຍາມຝົນນ້ຳກໍຊິໄຫຼລົງມາໃນຫົວ.
ວິວທິວທັດງາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳເທີນ
ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ເຫັນມັນຕົກລົງມາ.
ນ້ຳຕົກລົງມາ.
ພຸ້ນນ້ຳຕົກພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ໄກຂະໜາດ. ນ້ຳຕົກກໍຢູ່ໄກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນແຫຼະ.
ດຽວຊິຈອດ.
ນ້ອງອ້ນກຳລັງໄປຖາມທາງພີ່ນ້ອງ. ຖາມທາງກ່ອນ ດຽວຫຼົງທາງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຂຸສຸຄົນເດີ.
ນ້ອງລຸງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ເຮົາໄປທ່ຽວກັນສາມຄົນ.
ມາກຈັງອະ.
ເຮົາຈະໄປຕາດສອງຊູ້ກັນ. ໄປເລີຍບັດນີ້ ຂຶ້ນແລ້ວ. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫວ່າງນີ້ຊິມີນ້ຳຕົກ ແຕ່ວ່າມັນໄກ ສູງໄປກໍສູງຮອດ. ເຮົາກໍໄປຕໍ່ ຫຼັງຈາກຖາມຍາມແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ.
ໄປເບິ່ງນ້ຳຕົກ.
ໄກກໍໄກ ແຕ່ວ່າມັນເປັນເສັ້ນທາງບ້ານເຮົາ ເຮົາຜ່ານເຮົາ ເຮົາກໍຮູ້ເສັ້ນທາງ ແຕ່ວ່າທາງໃດທາງໃດ ຍາມກາຍທາງເຮົາ.
ມ່ວນບໍ່ລູກ ໄດ້ມາທ່ຽວ?
ไปเที่ยวมา เฮามาเที่ยวธรรมชาติกัน ม่วน ลูกสาวว่าม่วน
น้ำสีเขียวกับน้ำสีเหลืองปนกัน
ทางนั้นนะ
แต่เป็นสีเขียวอ่อนเลย เราผ่านมา
ยังก็อ้นนี่
นี่แหละคือเขื่อนน้ำเทินมาแต่หัวเมืองนากาย เขื่อนไฟฟ้า เขื่อนไฟฟ้า
ไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เขาผลิตไฟ ของเขาเจ้าผลิตไฟ
ใช่
น้ำ
เป็นเขื่อนไฟฟ้า
กักน้ำ
นะ เขื่อนไฟฟ้า
เขื่อนไฟฟ้า ไปต่อพี่น้อง บ่ ขึ้นนี่บ่อ้น เฮาสิไปตาดสองชู้พี่น้อง ทางขึ้น ทางขึ้นบน แถวนี้ยอมรับเลยว่าธรรมชาติงามคักพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง
ซื้อชุดอีก
เจ้าก็บ่บอกเฮาเอง
เอา สะอ้นบอกว่าไปสระน้ำ สะอ้นบอกลูกแล้วว่าสระน้ำบ่ได้มีแต่สวรรค์เด้อ อยู่มหาไชก็มีเด้อ
เฮาก็ลืมอะ
ซื้อเอาใหม่
มาลุยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวตาดสองชู้
กระต่าย
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ตาดสองชู้ คืออันมันทางลงเพิ่นอยู่ทางพุ้น เพิ่นให้ย่างลงไป เฮาก็ย่างลง อันน้ำมันอยากขุ่นเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันอยากใส เพราะว่า
เฮาไปเบิ่งทางเทิงบ่เป็นหยัง
เพราะว่าฝนตก น้ำป่ามันไหลลงมา น้ำมันอยากขุ่นพี่น้อง
ไปๆ ไปเบิ่งนำกัน มีตำนานว่าจั่งใด เขาจั่งเอิ้นตาดสองชู้นี่
<laughs> ตำนานก็คือแบบว่าต่างคนต่างมีครอบครัว มาอาบน้ำมาใช้มากินน้ำแห่งนี้แหละ เห็นกันและลักเล่นกันในน้ำนี่พี่น้อง
ก็เลยเอิ้นตาดนี่ว่า
เพิ่นมาพบแลเห็นอาบน้ำให้กัน แล้วเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าตาดสองชู้พี่น้อง
ไปซะ
ต่างคนมีครอบครัวกันเล่นกันหั้นนะ
แต่บ่ค่อยมีคนมาเที่ยวมาหยังเนาะ เฮามาเที่ยวเลย
แต่กี้น้ำมันบ่ทันหลายๆ ปานนี้ น้ำมันก็ใสเขียวๆ เย็นพี่น้อง
ใส่ไปเบิ่ง อันนี้มันเป็นตาดเนาะ
ฝนตกแหละมันอันนั้น
โอ้ย ป่าธรรมชาติพี่น้อง
น้ำมันขุ่นก็เลยบ่มีคนมา
มาลูกมา นำก้นสาวอ้นน้อยไป
สาวอ้นคือไปเร็วแท้
สาวอ้นนะเห็นว่าอ้วนนั่นนี่ก็ไปเร็วแท้ใด
ขนาดขี่รถยัง
ไม่บ่ถ่ายเอาดาก
ถ่ายเอาเบิด
ขี่รถยังไปเร็ว
ใส่หมวกได้สะลูก
โอ้ย เรือตาเลย
อยู่กับตารถ ไปลูก ลุยนำกันกับแม่
ลุย เพิ่นใส่เสื้อแขนยาว ยุงสิบ่กัด
โอ๊ต ยามเห็ดปวกนี่ ปู้ หลายขนาดเห็ดปวกนี่ แถวนี้หาหลายเลยนะ
บ่
เออ เขาเจ้าอันซื้อแต่หัวภูลงไปขาย ได้ความหลาย
บ่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง เมื่อยคือกันทางนี้ก็ได้
คือบ่ขี่รถ
เขาเจ้าปลูกกล้วย
โอ้ย
เมื่อยแค่นี้
ธรรมชาตินี่บ่ให้เว้าเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นยังอันอุดมสมบูรณ์หลายแถวนี้
หักฝนตกเมื่อคืน
เบิ่งเสียงน้ำตกตาด
หงาไม้ต้นหักฝนตก
เอื้อยมีครัวทุ่ม
จ้ะ
มึง ลูกสาวก็ลุยนำแม่ขนาดได้พี่น้องเอ้ย
พูนหงาไม้ต้นหัก ลมมีวานนี่แหละ
หงาไม้จนหักลูก ไปลูกไป นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตาดสองชู้ อันพากันมาผิดทางพี่น้องเอ้ย ต้องย่างลบคืนไปลงไปหลุ่มคือเก่า แต่ว่าเฮามาถ่ายเทิงๆ พี่ก็ได้วิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เอิ้นตาดสองชู้พี่น้อง
เบิ่งน้ำป่ามันไหล
แต่ว่ามันเป็นน้ำขุ่นๆ แน่ มันเป็นน้ำป่าพี่น้อง เมื่อยบ่ลูก
เมื่อย
สู้
สู้ๆ
ไป
น้ำ
เออ สู้ๆ ลุยๆ ลุยๆ ไป
เอาไปล้าง
ลงมาข้างล่างละ
ล้างก่อน
เบิ่งไปแล้วพี่น้อง น้องลุง คุณน้องอ้น เพิ่นมักขนาดย่าง ย่างยาวเลยลูก พาเพิ่นมาเที่ยว แม่ก็ย่างมาเลยลูก ไปลูกไป พาน้องลุงมาเที่ยวป่า ไปย่າງລູກ.
ຕາດສອງຊູ້ພີ່ນ້ອງ. ເສຍດາຍນ້ຳມັນບໍ່ຂຽວ ນ້ຳມັນອັນ ຝົນຕົກມື້ຄືນນີ້ ມື້ວານນີ້ພາຍຸເຂົ້າເນາະ ໂອ້ນ ມັນແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນມີແຕ່ຜີເສື້ອ.
ຝົນຕົກລົງນ້ຳມັນໂລດບໍ່ງາມເນາະ.
ແມ່ ມັນມີແຕ່ຜີເສື້ອ.
ຖ່າຍບໍ່ທັນ ເຂົ້າມາວານນີ້ບໍ່ທັນ.
ນີ້ກໍຂຶ້ນມາໝ່ອງສະພານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະໝ່ອງທ່ຽວຮອດແລ້ວສັກທີພີ່ນ້ອງ ຕາດສອງຊູ້. ເປັນໃດລູກ ເມື່ອຍບໍ່? ດີໃຈ.
ຖ່າຍ ຢືນຢູ່ນີ້ ຖ່າຍ
ດີໃຈຂະໜາດນ້ອງລຸງ.
ມີສອງສາຍ ສາຍນັ້ນສາຍໜຶ່ງ ສາຍນີ້ສາຍໜຶ່ງ.
ມີຄັນໄດລົງທາງນີ້ອີກ. ມີຄົນຢູ່ພ້ອມນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມາຮອດນີ້ມີເຮືອນຄົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ມີເຮືອນຄົນ.
ທ່ອງທ່ຽວຕາດສອງຊູ້ ເຂົາມີສອງສາຍ ນີ້ສາຍນັ້ນສາຍໜຶ່ງ ສາຍນ້ອຍ ສາຍນີ້ສາຍໜຶ່ງ.
ມີຄົນຢູ່ປູກດອກໄມ້ ດອກຕອກ ດອກດາວເຮືອງ.
ມີດອກດາວເຮືອງຢູ່.
ສະແດງວ່າມີຄົນອັນອາໄສຢູ່ໃນນີ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍເຮັດຕູບເຮັດຫຍັງນັ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ຄືຊິບໍ່ມີຄົນມາທ່ຽວ ອັນຊ່ວງທີ່ອ້ນມາດຽວນີ້ນະນະ. ແຕ່ຫວ່າງຫັ້ນກໍໜ້າຊິມີຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເບິ່ງຊົງນີ້ມີຕູບມີຫຍັງໃຫ້ໄດ້ນັ່ງ. ເພິ່ນກໍຊິເຮັດສະຖານທີ່ນັ່ງເນາະ. ແລ້ວກໍມີທາງພຸ້ນອີກຕູບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ມີຄົນອາໄສເຝົ້າຢູ່ໃນນີ້ຢູ່. ໂອ້ຍ ຕາເຢັນເນາະ ຢູ່ແຖວນີ້ເນາະ. ສົງໄສເພິ່ນເຮັດຕູບອີກຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ເສົານ້ອຍໆ ເຫັນບໍ່? ມີເສົານ້ອຍໆ ຫວ່າງນີ້ ຫວ່າງນັ້ນອີກ. ເພິ່ນເຮັດ ຊິເຮັດໝ່ອງຄົນມາທ່ຽວຫັ້ນນະ ຊິໄດ້ມີໝ່ອງນັ່ງໝ່ອງຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງຊົງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແຄ່ນີ້.
เบิ่งพี่น้องทางไต่ไป โอ้ น้ำตกอยู่เทิงพู้น น้องอ้นน้อยกับน้องลุงย่างทางหลัง พู้น ลูกสาว ลุงเอ้ย ค่อยๆ ย่างเด้อลูก นี่นะพี่น้อง เฮาก็ได้มาฮอดแล้ววันนี้ โอ้ย เผื่อสิมาฮอดไกลเติบพี่น้องเอ้ย ตาด 2 ชู้ มาฮอดแล้ว ทางนั้นค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้อง เอ้ย ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย